คำขอบวชแบบอุกาสะสำหรับทบทวน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เตรียมบวชที่ท่องจำบทสวดแต่ละบทได้แล้ว ฟังเพื่อทบทวนขั้นตอนต่างๆ หากยังท่องจำบทสวดไม่ได้ สามารถฟังคลิปสำหรับฟังแล้วท่องตามได้ในคำอธิบายด้านล่าง บทที่ 1 อุกาสะ วันทามิ ภันเต สัพพัง อปราทัง ขมัทเม ภันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินากตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ อุกาสะ การุญญัง กัตตวา ปัปพัชชัง เททเม ภันเต บทที่ 2 นั่งลงคุกเข่าประนมมือว่าอหัง ภันเต ปัปพัชชัง ยาจามิ ตามด้วยทุติยัมปิและตติยัมปิจนจบ บทที่ 3 สัพพทุกขานิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคเหตวา ปัปพาเชถามัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ กล่าวทั้งหมด 3 รอบเสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์จะมารับผ้าไตร กล่าวบทที่ 4 เหมือนบทที่ 3 แต่จะเปลี่ยนท่อนกลางเป็นเอตังกาสาวังทัสตวา จำไว้ว่าอิมังมาก่อนเอตัง จากนั้นพระอุปัชฌาย์ให้โอวาทและบอกตจปัญจกะกัมมัฏฐานคือบทที่ 5 เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ตามด้วยการสวดย้อนกลับ พระอุปัชฌาย์ชักอังสะออกจากไตรมาสวมให้ผู้บวช แล้วสั่งให้ออกไปครองผ้าครบไตรจีวรตามระเบียบ ครั้นเสร็จแล้วรับเครื่องไทยทานเข้าไปหาพระอาจารย์ ถวายท่านแล้วกราบ 3 ครั้ง ยืนประนมมือเปล่งวาจาขอสรณะและศีล ด้วยบทที่ 6 อุกาสะวันทามิ ภันเต จบด้วยติสรเนนะสหสีลานิเททะเม ภันเต ต่อด้วยบทที่ 7 นั่งคุกเข่าขอสรณะและศีล อหัง ภันเต สรณะสีลังยาจามิ ตามด้วยทุติยัมปิและตติยัมปิจนจบ พระอาจารย์กล่าวคำนมัสการนะโมตัสสะให้ว่าตาม 3 จบ พระอุปัชฌาย์จะกล่าวว่า เอวังวะเทหิ หรือยะมหังวทามิ ตังวะเทหิ ให้รับว่า อามะ ภันเต แล้วท่านจะว่านำสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ก็ให้ว่าตาม 3 จบ พอจบแล้วทางพระอุปัชฌาย์จะบอกว่า ติสรณคมนังนิธิตัง ก็ให้รับว่าอามะ ภันเต ต่อจากนั้นก็สมทานสิกขาบท 10 ประการขึ้นต้นด้วยปาณาติปาตาเวรมณีจนจบ พระจะกล่าว 3 ครั้งว่า อิมานิทัสสะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ เสร็จแล้วพึงกราบลง 1 หนแล้วยืนขึ้นว่าดังนี้ บทที่ 8 วันทามิภันเต จนจบ จากนั้นคุกเข่าลงกราบ3 ครั้ง ต่อจากนั้นให้รับบาตรอุ้มเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ในสังฆสันนิบาต วางไว้ข้างตัวด้านซ้าย รับเครื่องไทยทานถวายท่านแล้วกราบ3 ครั้ง เสร็จแล้วยืนขึ้นประนมมือกล่าวดังนี้ บทที่ 9 อุกาสะวันทามิภันเต จบด้วยนิสยังเททเมภันเต จากนั้นคุกเข่าลงกล่าวบทที่ 10 อหังภันเตนิสยังยาจามิ ตามด้วยทุติยัมปิและตติยัมปิจนจบ ต่อด้วยบทที่ 11 จำนวน3 ครั้งว่า อุปัชฌาโยเมภันเตโหหิ พระอุปัชฌาย์จะกล่าวรับว่าโอปายิกัง ปฏิรูปัง ปาสาธิเกนะ สัมปเทหิ ผู้บวชพึงรับด้วยบทที่ 12 จำนวน3 ครั้งว่า อุกาสะสัมปติฉามิ จากนั้นกล่าวบทที่ 13 จำนวน3 ครั้งว่า อัจฉตักเคธานิ เถโรไมหังภาโร อหัมปิเถรัสสะภาโร เสร็จแล้วยืนขึ้นกล่าวบทที่ 8 อีกครั้ง ลำดับต่อไปพระอุปัชฌาย์จะเอาบาตรมีสายโยกคล้องตัวผู้ขอบวช แล้วบอกบาตรและจีวร ผู้บวชก็รับเป็นทอดทอดว่าอามะภันเตจนครบทั้ง4คำถาม จากนั้นพระอุปัชฌาย์จะบอกให้ออกไปข้างนอกว่า คัจฉะอมุมหิ โอกาเสติฏฐาหิ ผู้บวชก็ถอยออกไปยืนอยู่ในที่ที่กำหนดไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณทางเข้าโบสถ์ ต่อจากนี้พระอุปัชฌาย์จะสวดถาม อันตรายิกธรรม ให้รับนัตถิภันเต แปลว่าไม่ขอรับ5 ครั้ง ต่อด้วยอามะภันเตอีก8 ครั้ง จากนั้นพระอุปัชฌาย์จะถามเรื่องชื่อด้วยคำถามว่ากินนาโมสิ ให้ตอบว่าอหังภันเต ตามด้วยชื่อพระใหม่ตามด้วยนามะ แล้วท่านจะถามชื่อพระอุปัชฌาย์ด้วยคำถามว่าโกนามะเตอุปัชฌาโย ให้ตอบว่าอุปัชฌาโยเมภันเตอยัสมา ตามด้วยชื่อพระอุปัชฌาย์ตามด้วยนามะ เสร็จแล้วกลับเข้ามาข้างในที่ประชุมสงฆ์กราบลงตรงหน้าพระอุปัชฌาย์3 ครั้ง นั่งคุกเข่าประนมมือเปล่งวาจาขออุปสมบทดังนี้ บทที่ 14 สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ต่อมาพระอาจารย์สวดสมมุติตนถาม อันตรายิกธรรม ผู้บวชก็รับว่า นัตถิภันเต5 ครั้ง และอามาภันเต8 ครั้ง บอกชื่อพระใหม่ของตัวเองและชื่อพระอุปัชฌาย์แบบที่ผ่านมาอย่างละ1 ครั้ง เสร็จแล้วก็นั่งฟังพระสวดกำวาจาอุปสมบทไปจนจบ พอจบแล้วท่านก็จะเอาบาตรออกจากตัว ให้กราบลง3 ครั้ง นั่งพับเพียบฟังพระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสน์ไปจนจบ แล้วก็กล่าวรับว่าอามาภันเต เสร็จพิธีก็กราบพระอุปัชฌาย์3 ครั้ง ถ้ามีเครื่องไทยทานก็ให้รับไทยทานถวายพระอันดับ ขณะกรวดน้ำก็ให้ตั้งใจรำลึกถึงผู้มีพระคุณอุทิศส่วนกุศลแด่ท่าน ขั้นตอนต่อไปก็นั่งฟังพระท่านอนุโมทนาต่อไปจนจบเป็นอันเสร็จพิธี